วันนี้ผมมาเก็บภาพบรรยากาศเปิดให้เช่าบูชา
เป็นเนื้อเงินเหรอครับ เรียกเนื้ออะไร
พญาครุฑรุ่นมหาบารมี2นะครับ ของหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทอง เปิดให้บูชาวันนี้วันแรกนะครับ
นี่เนื้ออะไรครับ
14 15 16 นะครับ 3 วัน
อะไรอะ
ใครที่อยากได้พญาครุฑรุ่นมหาบารมี 2ก็มากันได้นะครับ
นี่เท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ อ๋อปล่อย4,000นะครับ
ใครที่เดินทางมาบูชาพญาครุฑนะครับ ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ ต้องมาจับฉลากว่า ได้เนื้ออะไรนะครับ ติดตามและรับชมไปด้วยกัน ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศ เปิดให้บูชา พญาครุฑนะครับ รุ่นมหาบารมี2หลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทอง ผมมาถึงก็ประมาณ9โมงกว่าๆนะครับ คนก็เริ่มมาตั้งแถวและก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทางวัดก็เปิดให้บูชา 3 วันนะครับ วันที่ 14 ก็คือวันนี้นะครับ วันแรก 14 15 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เพื่อนๆสะดวกวันไหนก็มาวันนั้นนะครับ พระยาครุฑ รุ่นมหาบารมี2ก็พุทธาภิเษก3 วาระนะครับ ไปเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ซึ่งผมก็ได้มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ใครยังไม่ได้ชมก็ ย้อนไปรับชมกันได้นะครับ แต่วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ กับภาพบรรยากาศคนแห่นะครับ คนแห่มาเยอะมาก มาบูชา พญาครุฑรุ่นนี้นะครับ ก็จะเปิดให้เช่าบูชาเวลา 11 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ คนก็เริ่มทยอยมากันเยอะ สำหรับกติกานะครับ กติกาของทางวัด ไม่มีสิทธิ์นะครับ เลือกวัตถุมงคล เขาจะให้จับฉลาก ใครได้เนื้ออะไรก็ต้องจ่ายเงินสด พูดง่ายๆ คือต้องมีเงินสดพกมานะครับ ใครได้เนื้อทองคำก็ต้องมีเงินสด ถ้าเงินสดไม่พอก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ นี่คือกติกา ถ้าจับได้สีชมพูนะครับ ก็เป็นพระยาครุฑเนื้อทองคำลงยา บูชาราคาองค์ละ 89,000 บาทนะครับ
เผื่อได้มึงได้หรือยัง
สีเหลืองนะครับ องค์พญาครุฑเนื้อทองคำบูชาองค์ละ 88,000 บาทนะครับ ใครจับได้ สีเขียวนะครับ ก็จะเป็นองค์พญาครุฑเนื้อเงินลงยา บูชาองค์ละ 2,700 บาทนะครับ สีแดงองค์พญาครุฑเนื้อสามกษัตริย์บูชาองค์ละ 2,700 บาทนะครับ สีน้ำเงินองค์พญาครุฑเนื้อเงิน บูชาองค์ละ 2,500 บาทนะครับ สีส้มองค์พญาครุฑเนื้อสำริด บูชาองค์ละ 500 บาทนะครับ เรียกได้ว่าใครมาบูชา องค์พญาครุฑรุ่นมหาบารมี2วันนี้นะครับ ต้องพกเงินมาเผื่อด้วยนะครับ เพราะ เราอาจจะจับโดนทองคำนะครับ ก็อยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ องค์พญาครุฑรุ่นมหาบารมี2ถ้าเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าเกิดได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีคนดัก เช่าต่อนะครับ ใครที่โชคดีได้เนื้อทองคำก็ถือว่าฟลุกไปนะครับ ก็จะมี เนื้อเงินลงยา เนื้อสามกษัตริย์ เนื้อเงินบริสุทธิ์และก็สำริดนะครับ พระยาครุฑนะครับก็มีความเชื่อกันว่าหากเรานำมาบูชา จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลในด้านของการงานอำนาจบารมี ชื่อเสียงการเงินรวมไปถึงความรักนะครับ พระยาครุฑหรือครุฑนะครับจะอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์และยังเป็นพาหนะของพระวิษณุ มีลักษณะรูปร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งนกอินทรีมีศีรษะจะงอยปาก และปีกที่เหมือนนกอินทรีนะครับแต่มีแขนขาเหมือนมนุษย์ มีพละกำลังและอานุภาพที่มหาศาลมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ซึ่งได้รับพรให้เป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดที่สามารถทำลายลงได้ เพราะเหตุนี้จึงทำให้พญาครุฑมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุบรรณ ที่หมายถึงคนวิเศษนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับเปิดให้เช่าบูชา 11 นาฬิกา เพื่อนๆดู คนมากันแน่นเลยนะครับ อำนาจของพญาครุฑนะครับสามารถ แยกออกเป็น8ประการนะครับ 1. มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจที่เฉียบขาดนะครับ 2. เป็นตัวแทนของการนำความเจริญรุ่งเรืองและยศถาบรรดาศักดิ์เข้าสู่หน้าที่การงานนะครับ 3. เป็นเมตตามหานิยม 4. มีความสงบได้รับความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ 5. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยมนต์ดำต่างๆได้ ปกป้องภัยอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายนะครับ 6. ป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ร้ายอสรพิษไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ 7. ปกป้องรักษา ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยและเป็นคงกระพันนะครับ 8. ทำมาค้าขายรุ่งเป็นตัวแทนของการเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภนะครับ วิธีการบูชาพระยาครุฑนะครับ ควรทำพิธีอัญเชิญองค์พระยาครุฑเข้าบ้านก่อนเวลา 12 นาฬิกา และให้ใช้ธูป5ดอกเพื่อบอกเจ้าที่หลังจากนั้นให้จัดเครื่องบวงสรวง โดยมีดังนี้นะครับสำหรับใครที่ได้ พระยาครุฑนะครับไปบูชา 1. ธูป9ดอก พร้อมเทียน1คู่ 2. พวงมาลัย1พวง 3. ผลไม้1อย่างหรือ3อย่าง 4. ถั่ว1ถ้วยหากไม่มีสามารถใช้งาแทนได้นะครับ 5. น้ำเปล่า1ถ้วย จากนั้นให้เริ่มต้นบทสวดเพื่ออัญเชิญพญาครุฑเข้าบ้าน พุทโธอิติสุขโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญาครุฑ กำลังแผ่นดินจงคุ้มครองข้าบอกชื่อและก็นามสกุลนะครับ เจริญโชคมั่งมีสีสุข ลาภผลพูนทวี อยู่เย็นเป็นสุขขออำนาจพระยาครุฑจงล้างอาถรรพ์ ขจัดทุกโศกโรคภัยเสนียด อัปมงคลให้หายสิ้นไป ขออำนาจพญาครุฑกำลังแผ่นดิน จงคุ้มครองครอบครัวของข้าพเจ้าให้เจริญร่ำรวยด้วยอำนาจของ อุกาสะมะอะอุ พุทโธนะโมพุทธายะเทิน ดูบรรยากาศ ด้านหน้าแล้วนะครับผมพามาดูด้านหลังนะครับ หลังจากที่บูชาองค์พญาครุฑมานะครับ ก็จะมีบรรดาเซียนนะครับมาเช่าต่อ แล้วแต่ตกลงราคากันนะครับ นี่คือ ด้านหลังนะครับหลังจาก บูชาพญาครุฑรุ่นนี้มาแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่มีเวลามาวันนี้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับก็จะดูวุ่นวายกันหน่อย ก็จะมีอีก วันนี้วันแรกนะครับก็14 15 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เพื่อนๆมีเวลาวันไหนก็ มา บูชากันได้นะครับสำหรับพระยาครุฑ รุ่นนี้นะครับ รุ่น มหาบารมี2นะครับ ทางวัดก็จะมีไห ให้เราล้วงนะครับ เลือกไม่ได้แล้วแต่ ดวงใครดวงมันนะครับจะได้รุ่นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ บางคนก็ได้เนื้อทองคำนะครับ เงินไม่พอก็หมดสิทธิ์นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ บูชาพญาครุฑ วันแรกนะครับ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ก็มีโอกาสได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ใครไม่ได้วันนี้ก็อย่าเสียใจนะครับ มีอีกวันที่ 15 16 นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเจ้าหน้าที่ต้องเอาเชือกมาขึงไว้นะครับ นี่เป็นเนื้อเงินเหรอครับ เรียกเนื้ออะไรเนี่ย
สวยไหมคุณพี่ นี่เนื้ออะไรเนื้อเงิน สำริดสำริด
เนื้อสำริดนะครับ
สวยนะ
คุณไปวนต่อได้
นี่เนื้ออะไรครับ
เนื้ออะไรอะเนื้อเงิน
เนื้อเงินนี่เท่าไหร่เหรอครับ
เนื้อเงินฝั่งละสักฮะ
ราคาเท่าไหร่
ปล่อย4,000
อ๋อปล่อย 4,000 นะครับ
อืม เอาว่าคุณไปวนต่อได้ไงคุณก็เอาเงินเนี่ยไปถือ 3,900แล้วกัน จัดไป ผมทอนให้100 พ่อไปมา จัดไปไม่เป็นไร
วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มีเวลาก็มาบูชาได้นะครับ 14 15 16 นะครับใครว่างวันไหนก็มา ที่วัดโพธิ์ทอง บางมดนะครับ ถือว่าพระยาครุฑรุ่นนี้กระแสแรงนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ